สวัสดีครับผมเดลต้านะครับวันนี้มาแจกไฟล์ของเวียดนามนะผมก็จะดูดดีไหมก็ลองไปใช้กัน test กันดูนะครับผม อันนี้ผมใช้กับไฟล์ขายในร้านด้วยนะครับ ก็จะดูดดีนะครับ ครับผมยิงโชว์ นี่นะครับ ใครสนใจไฟล์ก็ทัก ticket Discord มาเลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับผม นี่นะครับ ยิงเป็นแดงยิงเป็นแดงนะ ไฟล์ในร้าน ผมใช้กับไฟล์เวียดนามด้วยก็จะดูดดีกว่าเดิมนะครับผม นี่นะครับ ผมได้จับนานครับ Free Fire ก็จะ นิดนึงครับ นี่นะครับก็ ถือว่าใช้ได้ครับเล่นได้ทั้ง Desert หรือ UMP นะผม Desert ลูกซองซองยาว UMP หรือปืนดูดทุกชนิดนะครับก็จะดูดดีเลยนะครับผม ปืนที่ดูดดีผมก็แนะนำเป็นแบบพวกแบบ SMG นะครับก็เป็นพวก UMP นะครับ ใช่ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ตัดไปดูสอนลงกันเลยครับไป จมอ่ะก็จะมาสอนลงนะครับก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับก็กด1ครั้งครับแยกไฟล์ไว้ที่ เดี๋ยวผมจะทิ้งรหัสไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมแล้วกดตกลงไปครับ มันจะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มานะครับผมก็กดเข้าไปครับมันจะมี Free Fire Max แล้วก็ Free Fire ธรรมดานะครับผม ก็กดค้างใครลง Free Fire ไหนก็เล่น Free Fire นะครับผมจะลง Free Fire Max นะก็กดค้างครับกดคัดลอกแล้วลบ ไปที่ ที่เก็บข้อมูลอุปกรณ์ Android Data แล้วก็กดวางไปได้เลยนะครับก่อนกดนำไปใช้ทั้งหมดด้วยนะแล้วกดแทนที่ไปเลยครับ แค่นี้ก็ใช้งานได้ตามปกติครับผมขอบคุณครับ